อ้าวกะละฮะก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม CommonBaby CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะจ๊ะ เอาละครับวันนี้ มันหมูแรง เอกแล้วนะจ๊ะนี่ วันนี้มากับลูกแคนนะฮะเอาละครับวันนี้มารุมหมดแรง4คนนั่นแหละใน map Nocturnal นะจ๊ะ มาวันนี้เราจะมา ยิงคนกันดีกว่า วันนี้มาลงกันที่บอกโคนจ้ะเอ้ยมันมีคนลงอยู่ข้างๆเฮาหาปืนก่อนโอ้โห ปืนก็ได้ปืนขี่กระโปรงดาเฮ้ยเหมือนจะมีตัวยังไงปาดเข้าไปโอ้โห ถึงเม็ดหนึ่ง ไม่ตายครับเพื่อนเอาไปกิน ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ได้ช่วยเพื่อนแต่ว่า ปืนมันหายไปใส่เบิดว่าโอ้ย กูคือมีแต่ปืนสไนวะโอ้โหแล้วปืนเอื่นมันไปไหนหมดโอ้ มีแต่ปืนยิงไกลทั้งนั้นเลยเฮ้ยแล้วปืนยิงไกลใช่โอ้นี่ไงบิซัน มาแล้วตรงนี้มีอะไรโอ้คิงฟิชเชอร์บอลไปเฮ้าเราได้สไนหนึ่งกระบอกกับบิซันไปแล้วนี่เราก็จะไปตามหามัน มันอยู่ใส่นี่มันลงไปตีหนึ่งอ่ะเพิ่งดาวไปหนึ่งตัวนะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะมันแลนเสร็จแล้วเฮ้ยตอกตอกแตกแตกอยู่ข้างหลังนั่นเด้มึงเห็นอย่างมึงเห็นอย่างล่ะเพื่อนอ่ะเจ้าโอ้ยเกือบตายแต่บ่ตายฮะโอ้ยจ้ายังไงล็อกหลบหนึ่งสเต็ปตามไปนำมันเนี่ยเรียบร้อยสวยซ้ำทิ้งโอ้ยยิงมาถือ เอาละสวยงามครับเก็บของ กันดีกว่ามีอะไรเนี่ยโอ้ย ศพเดียวสู้กับเก็บ3คนเลยเนาะเงืดหลายเอาละหลังจากเก็บของเรียบร้อยเราก็ออกมานะผมนี่เราก็จะไปล่าคนเฮ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดน เรียบร้อยครับเพื่อนบอกเน็ตปิงครับดูชื่อก็รู้แล้วครับผมเน็ตน่าเบื่อมาสั้น <laughs> น่าเบื่อไอ้เลยล่ะเกมก็น่าเบื่อยิ่งคนกับบ่ตายหาขวเอ้ยโอ้โหเพื่อนเราก็โดนเซิงอยู่แต่ว่าเราไปชุบเพื่อนก่อนนะครับเรามีรถนี่ ขี่มาแล้วรถก็โคตรเท่เลย ไปเฮ้า ยังไงเพื่อนอยู่ตรงนั้นดาวหนึ่งแล้วโอ้โดนซ้ำทิ้งไปสวยงามเราก็จะไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้ ของเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ กระสุนก็มี2แม็ก1 5ขวดแต่ว่าเรามีแค่ใจนี่ไปขึ้นรถปุ๊กเป๊กโอ้ยข้าแต่มองอย่างเนี่ยโอ้ยขึ้นรถแน่ ไปครับผมจังหวะนี้ขี่มาด้วยความเท่ มาแล้วจูมาแล้วจ้ายังไงโอ้โหมันวิ่งเข้าไปในบ้านเอ้ย ล็อกหลบหนึ่งมาทำไมมาน้ำปาเข้าไปโอ้โห โดนนิดโดนถักดึงถักดึงถักเอ้ยใจเย็นเพื่อนล็อกหลบหนึ่งสเต็ปยังไงเข้ามาหรือเปล่านี่ไงมาทำไมโอ้โห ยังไงปาดเข้าไปโอ้โหยิงมาถือคาขวมันปักไอ้ว่าเอายังไงตัวท้ายโอ้ยปืนยิงบ่ออกว้าวคาขวเกือบ เกือบตายครับผมโอ้โห สนยิงบ่ออกว่าหันนี่ครับแต่ชักแม็กโอ้ยเงือดไหล ห้าขวกระสุนก็มี2แม็กหนึ่งยิงไป2แม็กมันยังไม่ตายเลยท่านผู้ชมเมืองหลุดกระสุนเกือบ60นัด เหลือ3นัดมันยังจะตายให้โอ้ยมันกับโพดโพดเกมมันย่ำมันยิงกูเปิดเดียวกูคือตายวะ เอาละเราก็มาเก็บของซะหน่อย มีอะไรหน่อยแม็กเซเว่นสวย มีแต่ปืนครับกระสุนไม่มีโอ้โห ห้าขวบมาเอ้ย มาเราก็จะไปชุบเพื่อนซะหน่อยนะครับแล้วก็ไปหากระสุนลูกซองซะหน่อยอยู่ข้างในเมืองนะไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่าเนี่ยก็เจอตัวกูแจ็คพอตเลยละห้าขวบโอ้ย ติดแม่มันอย่างเดียวดิโอ้ยห้าขวบ ไอ้หีว่าสำเนียงก็ติดเนาะเกมดีหรือเกมดีเกมดีกูเงือดไหล เอาเราไปชุบเพื่อนก่อนครับสวยงามชุบแน่ชุบแน่ นะจ๊ะเอาแล้วก็ไปหาเก็บของก่อนแล้วกันครับโอ้ได้ใบ เอาได้ปืนมาแล้วเป็นปืนอะไรนี่ทอมสัน มา เปลี่ยนปืนแล้วเพราะว่าหากระสุนลูกซองไม่เจอเฮ้ยมันมีรถว่ะรถอยู่ข้างหน้าไอ้มันจะไปแสงเดี๋ยวมึงเจอฟอร์มูล่าวันขี่น้ำมันขี่มันแน่เอ้ยมันจอดมึงขี่ขึ้นไปยังปาดเข้าไปหัวหลุดหนึ่งจังหวะนี้ยังไงปาดเข้าไปอีกรอบสองเฮ้ย อย่าเบิร์ดคิวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาเรือหัวซ่าน เก็บของเก็บของเอ้ยสวยงามสวยงามเอาทิ้งมาทิ้งมาทิ้งอะไรไม่ได้ใช้ก็เอาทิ้งไป ตรงนี้มีอะไรเนี่ยเหมือนจะถือบาเรตหรือเปล่าใช่แล้วเมื่อกี้นะมันถือบาเรต เราก็เอาบาเรตมานะผมนี่เพื่อความสะใจเวลายิงมันที่เติม เอ้ยเล่าใจแห้งหลายนี่ เอาละครับผม เราก็เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วเพราะว่า มันมีกระสุนแล้ว มาเฮ้ยเหมือนจะมีคนขับรถไปจังหวะนี้ไปเฮ้าตามมันไปมันไปใส่แล้วโอ้ยมีหลังหรือเปล่าวะเฮ้ยน้ำมันไปมันอยู่ใส่มาให้เพื่อนก่อนมาให้เพื่อนก่อนเฮ้ยเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นมันนั่งเห็นอย่างวะเฮ้ยนั่งเห็นอย่างละหัวหลุดเลยจังหวะนี้จังหวะยังไงวิ่งไปไหนโอ้ยยิงมาถึงมันล็อกรถมันล็อกรถเอ้ยมีตัวไกลมีตัวไกลเอ้ยตัวไกลอยู่ไหนวะโอ้ริมหน้าต่างริมหน้าต่างโอ้ริมหน้าต่างหัวเดียวนะมึงเจอกูเดี๋ยวปาดเข้าไปโอ้โห132แต่ไม่ตายเอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนจังหวะนี้ยังไงครับผมมาชุบมูก่อน สวยงาม ยังไงเอามึงแล่นออกมาแล้วอ๋อยังไงฮะมาเอ้ยเอ้ยสับปืนมาถือข้างหัวไปแซ่แล้ววะเอ้ยข้างหลังเอ้ยไปจะซับเข้าไป จอกับ หันจอก็ไม่ติดยังไงจังหวะนี้เพื่อนโดนยิงอีกแล้วครับผมมันอยู่ข้างบนเอายังไงปาดเข้าไปโอ้ยมาถือ ยิงมาถือครับผมจังหวะนี้เอามันแล่นไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว ใจเย็นใจเย็นหมอเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวโอ้ จอหลอนอีกแล้วอ้อมาคันนี้ขี่รถนี้ขี่รถนี้ไปเลยเรียบร้อย เบิร์ตตีกันเลยทีเดียวจ้า เป็นจังได้ละหือเอาชูเพื่อนก่อนครับผม อ่ะสวยงาม ไป เราก็ไปเก็บของก่อนแล้วกันนี่ ของอยู่ตรงไหน เอาละ หลังจากเก็บของมาแล้วก็เพื่อนก็โดนยิงแล้วเราวิ่งออกมาเจอตัวอีกแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันแล้วมาเราปักไอ้บอลเอ้ยมึงไปใส่เจาะไอ้บอลเข้าไปจังหวะนี้ยังไงสับเข้าไปอีกลูก ไปใส่ว่าคือไปเร็วแท้ มันอาจจะใช้ skill สลับร่างนะผมมันก็เลยช็อกแซกช็อกแซก แบบ เอลดีนะมันล็อกซ้ายล็อกขวาไปเอ้ยมันอยู่กับเพื่อนข้างล่างครับผมบ้านสองชั้นนะยังไงฮะน้องชายโดดขึ้นไปแล้วใส่กันออกมาแล้วหรือยังเอ้ยมันโดดลงมายังไงจังหวะนี้สับเข้าไปโอ้โหยิงมาถือเป่าบล็อกมึงเก่าตรงไหน สวยงามซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งสวย ได้การครับผม พันยาก่อนพันยาก่อนสวย แบบนั้นแหละ เอาละ ตอนนี้วงก็บีบไปทางนู้นนะไปไกลเถอะวะ มาเฮาเฮ้ยมีคนหรือเปล่าวะเหมือนจะเห็น เอาทิ้งก่อนอันไหนบ้างใส่ ข้างซ้ายมีคน ไปเก็บของหรือเปล่า แดงๆเนี่ย เฮ้ยมีกระสุนลูกซองด้วยว่า ยังไงฝั่งขวามีคนขับรถไปยังไงนี้มึงแลนไปเลยอุ้ยยังมาถือเอายังไงปาดเข้าไป บ่ถืออีกแล้วผ่านได้จังไดวะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างในหรือเปล่ามาให้เพื่อนเอ้ยจังหวะนี้ยังไงยืนแบบนี้โอ้โห พยายามเร่งหัวดิบ่ถือเสย โอ้โห จังหวะนี้ยังไงเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้วสับเข้าไปหรือเปล่าเอ้ยยังไงยังไงโดนโอ้โหเรียบร้อยโดนขวายิงครับผม ขวายิงแล้วจังหวะนี้มันออกมามันหูดีมึงหูว่าโมกูดามึงออกมาเลยเนาะมึงมาทางไหนล่ะเอ้ยยังไงจังหวะนี้ล็อกหลบหนึ่งสเต็ปครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะออกมาหรือเปล่าเอ้ยโดดออกมาแบบนี้เรียบร้อยลากกอนกันเลยเดียวซับเข้าไป แตกหนึ่งสวยพี่สวยนี่เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนเอ้ยยังไงฮะตอนนี้ประชากรเหลือ3คนเอ๊ะเหมือนจะมีข้างหน้าครับยังไงยังไงเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่านำมาเลยฮะ นำมันเมเจ้าโอ้มันเปิดว่ะมันเปิดว่ะ เปิดการตามหาว่ะจังหวะนี้ยังไง คนชาร์จกูอยู่ใส่ละบันเดียวชุบเพื่อนได้ปะนี่เดี๋ยวดูก่อนโอ้โห ชุบบ่ได้วะ โอ้ ชุบไม่ได้เฉยว่ะท่านผู้ชมอ๋อบ่ได้กับว่าชุบแม่มันล่ะฮะมันอยู่ใส่เอาตาไปโอ้โหเรียบร้อยนี่ไงตายไปแล้ว โอ้โห เหมือนจะมีหลังหรือเปล่าคือเป็นร้อนๆวะ มันอยู่ใส่วะโอ้มีชิปด้วย ยังไงฮะมีหลังหรือเปล่าตอนนี้คนเหลือ17คนนะเยอะมากจังหวะนี้ยังไงมันอยู่ไหนเอ้ยนั่นดีหลังกล่องเฟียงหลังกล่องเฟียงตีอยู่เทนอย่างเอาปักไอ้บอ ปักไอ้บอจังหวะนี้2 เม็ด3 เม็ดโอ้โห 4 เม็ด มันก็อยากเกินนะ มันก็ตายยากโพดโอ้ย กูปวดหัวเลยเจอแบบนี้ โอ้โห damage มันเกิน200แล้วนะ230ผมก็ว่าน่าจะเกินนะ3 เม็ดขนาดนั้นนะ โอ้กูเงือดไหลเกมดีเกมนี้บังให้ยืนให้ยังมันจะยิงเพื่อนเราเหรอโดนเม็ดหนึ่งจังหวะนี้ยังไงเอาออกมาอีกว่าออกมามึงเจอกูแท้ สลับออกมาทำไมล่ะเรียบร้อยไปหวันลากรครับผม ยังไงมีตัวขวาด้วยตัวข้างบนอ้าวยังไงยืนแบบนี้สับเข้าไปโอ้โหยิงมาถึกโอ้แมนยิงมาถึกบ่แมนบ่ถึกหัวบ่พิษมึงยังไง โอ้โหเล็งหัวแล้วไม่ตายบักฮานี่เด้อมึง โอ้เป็นศพไปแล้วตัวนี้เฮ้ยยังไง เงือดไหลโอ้โหเล็งหัวแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่โดนครับผม ไม่เป็นไรครับ แต่วันนี้พันยาไปก่อนนี่เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นมันจะวิ่งหรือเปล่ายังไงเพื่อนดาวชุบได้ยัง ซุบได้ยังถ้าบ่ได้สิไปซุบ มา ชุบเนี้ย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 ยังไงอยู่ฝั่งนู้นมาเราไปดูของซะหน่อยมีอะไรไหมเนี่ยไอ้วงไอ้วอเจอไบซันไบซันจังหวะนี้เหมือนจะมีตัววิ่งออกจากทางขวาครับเดี๋ยวขอพันยาก่อน เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันแลนแล้วโอ้ย96จังหวะนี้โอ้โหเกาะแข็งมากครับบาเลตยิงเขา96หาพัว เหมือนยิงไม่เข้าเลยเนี่ย เอาไปต่อครับผมจังหวะนี้ เพื่อนไปไหนต่อตอนนี้คนเหลือ8คนครับ เฮ้ยมันใส่กันแล้วยวงในยวงในยวงในยังไงจังหวะนี้เอ้ยเล็งเล็งสับเข้าไป ยังไงฮะจังหวะนี้ มันเจาะเหมือนมันจะออกมาหรือเปล่ายังไงฮะผมก็เล็งรอเลยครับผมจังหวะนี้กูเล็งถ่าแล้วเล็งด่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงมึงมาอย่างโอ้โหโดนเม็ดหนึ่งจังหวะนี้ไงเพื่อนเข้าเลยหรือเปล่าเข้าเลยไหมเอ้ยโดดเข้าไปแล้วสับเรียบร้อยดาวหนึ่งทำทิ้งสวยครับผมแล้วยังไงข้างหลังโอ้ยเพื่อนโดนอีกแล้วโอ้ยเพื่อนเน็ตหลุดอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงไอตัวนี้เอาระเบิดไปกินเออโอ้ข้างในก็มีกูจะเอาทางไหนก่อนนี่อ้าวเฮ้ยเอนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมึงนั่งเห็นอย่างเดียวนั่งเห็นอย่างโอ้โดนไป79จังหวะนี้สับเข้าไปอีก79โอ้โหโคตรเจ็บ จังหวะนี้ตามโอ้ร้อยหลังหลังร้อย เกือบตายกู โอ้โหยังไงหลังก็มีกูพันยาก่อนใจเย็นโอ้โหยังไงยังไงเอา หมอนี่สิเอาบ่เอาทางไหนเอาทางไหนเอาทางไหนก็ว่ามา เดี๋ยวผมจะเจาะออกนะจังหวะนี้เดี๋ยวเอ้ยมันตอกแตกตอกแตกอยู่ข้างหลังเอ้าบักฮานี่มาเก็บศพมึงมาเก็บศพยัง ยังไงวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วเพื่อนยิงโอ้โหสวยสวยสวยผมก็จะโดดออกมาจังหวะนี้มันตายไปแล้วอยู่ข้างในตัวหนึ่งยังไงปาระเบิดเข้าไปเจาะ โดนหรือเปล่าเว้ยนั่นนี่นั่นนี่เจ้าเบิร์ดล็อกซ้ายล็อกขวาเอาบ่เอาบ่เอาบ่กับลูกซองเอ้ยกับสไนกูเนี่ย ยังไงฮะวิ่งออกไปหรือยังโอ้โหวิ่งออกไปนู่นโอ้เรียบร้อยถือขาแล้วมันแล่นออกไปอ่ะ ยังไงจังหวะนี้เพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว ลูกซองสับเข้าไป กูเห็นหมวกปิวแล้วเมื่อกี้ ตึม ปิวว่อนเลยห้าหัวดักโอ้โห เอาละครับ ก็พอได้นัวอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครที่ชมจนจบนะ ช่วงนี้ก็ ลงบ้างไม่ลงบ้างแต่จะลงเรื่อยๆอยู่นะ พยายามเฮ็ดคลิปลงอยู่นี่ว่างก็ลงให้ตลอดนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมนี่ ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าการแจ้งเตือนมันจะส่งหา ผู้ติดตาม <laughs> ทั้งหมดนะเอาละค่อยๆสู่กันไปกู้ช่องเราคืนมา Common Baby CH ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันมีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย